สวัสดีครับผม สวัสดีหม่อง ซื้อกระเป๋าเงินตุงๆของพ่อแม่พี่น้องนะ หลังจากเมื่อคืนครับหวยลาวพัฒนา หวยลาวพัฒนาออกมา แต่ว่าผม ก็ได้หวยมาตั้งแต่เมื่อคืนนี่แหละครับเพราะว่ามันเป็นเลขสูตรเลข นั่น แต่ผมก็ไม่มีเวลามันเหนื่อยครับก็เลยไม่ได้ทำนะครับผมต้องขออภัย สวัสดีอีกครั้งครับผมจากตส.นำโชคนะครับ มันพ้อกัน มื้อนี้ เป็นวันพฤหัสครับ หวยลาวพัฒนาก็จะออกวันพรุ่งนี้ เป็นวันศุกร์นะครับ หลังจากวันพุธนะครับ วันพุธ หวยลาวพัฒนาออก 253710เห็นบ่มันออก คันท่านได้เบิ่งคลิปผมนะครับท่านย้อนหลังไปเบิ่งเลยว่า ผมบอก ตัวใดแน่นะครับผม มันที่มีทั้ง37มีทั้ง10ครับ ตรงๆสำหรับท่านที่ เป็น FC ผมนะครับที่ได้เข้าไปเบิ่ง ท่านก็คงที่ถือกันนะครับผมแต่ว่าท่านบ่เข้าไปเบิ่ง ท่านก็คือสิบ่ถือ นอกจากท่านที่ซื้อเดาถือ <laughs> ขอบคุณมากครับผมที่มารับชมรับฟังนะครับกดไลค์กดแชร์ให้นะครับผมอย่าลืมติดตามด้วยครับเบิ้งตาสอนำโชคครับ มื้อนี้ก็ สีมาเสนอ แนวทาง หวยลาวพัฒนาเหมือนเดิมคือเก่านะครับ แต่หวยจะออกวันศุกร์นะครับผม ออกวันศุกร์คือมื้ออื่นนะครับ วันศุกร์ที่24จำบ่ผิดเด้อ พรุ่งนี้นะครับ หวยลาวพัฒนาก็จะออกอีก มีเลขเด็ด เลขเด่นมาให้ คุณพ่อคุณแม่ครับแล้วก็พี่ๆน้องๆ FC ทุกคนนะครับ ตัวเด่นให้มา9 1 4ครับ เนี่ยคือตัวเด่นตัววิ่งครับ บ่มีพลาดตัววิ่งเนี่ย1ติดมาอีกแล้วครับ ให้ระวังครับ1ติดมาอีกแล้ว3งวด ให้ระวังเด้อเลข1ติดมา อย่าลืมครับซื้อหวยอย่าลืมซื้อไปกลับซื้อบนซื้อล่างนะครับ เอาให้ชัวร์ๆครับ สำหรับเลขวงกลมไว้แสดงว่าตัวนั้นให้เน้นนะครับ ที่ผมบอกไปงวด วันที่22ตัวนอกวันพุธนะครับที่ผ่านมา วงกลมให้ออกทั้งสองวงกลมเลยครับว่าจะเป็น10ตรงๆ37นะครับวงกลมให้ เป็นตัวเน้น คันผู้ติดตามก็คือที่ถือ หลายบาทอยู่ยังขี่ไล่ก็สิ10 บาทขึ้นไปอยู่เนาะ ผมบอกซื้อตัวละ5 บาทก็ได้แม่นอยู่ครับ แต่ว่าบางคน ดวงไม่มี ก็แยกซื้อไปครับ ตัววงกลมบ่ซื้อหมดก็มี อันนี้ก็บ่ได้ว่ากันครับมันแล้วแต่ดวงเฮาครับ แล้วแต่ พิจารณาเบิ่งเอาว่าเฮาสิซื้อ ตัวใดนะครับแล้วแต่ตัวมักนะครับเนาะ แต่ว่าตาสอนำโชคอยากให้ซื้อซุโตนะครับผมแล้วก็ให้ รับรองว่าแต่ละคนนี่สิเคยเบิ่งพวกคลิปจาก อาจารย์ดังต่างๆมาอยู่แล้วล่ะครับผมสังเกตง่ายๆว่าคันเพิ่น ให้ตัวใดมาเด่นเอามาจับใส่กันเลยครับนะพอจับใส่กันแล้วก็ซื้อเลย มันก็บ่หลายตัวจับใส่9ใส่1ใส่4ของผมนี่แหม ของตาสอนี่ครับจับใส่เลย จับใส่แล้วก็ซื้อบ่ต้องเอาคู่ของผมก็ได้ หรือสิจับใส่ตืมก็ได้หรือเพื่อหาว่ามันตรงกับคู่ใดที่ตาสอจับให้ มันตรงกับ10บ่ มันตรงกับ37บ่จังซี่แหมครับก็ ซื้อ เลย ซื้อหลายก็เก่าซ้ำให้ได้เน้นเฮาบ่ซื้อหลายตัวครับ เอาของสั้นก็ได้ครับเฮาก็ พอมันออกดูอยู่หวยลาวพัฒนามัน2มือออก2มือออกนะครับ ก็ดูสิครับมันออกวันจันทร์วันพุธ แล้วก็วันศุกร์ มวนกุ๊บ บางคนบ่ต้องเขียนหยังดอกกูว่าซั่นว่า ซื้อแตะเลขแล้วพะนะ <laughs> ไม่ได้ครับ เราต้องมีงานทำด้วยหาเงินนำคันบ่มีทุนก็สิ เอามาซื้อจังไดนอกจากเฮาสิมีทุนแล้ว ก็ซื้อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับหวย ตสนำโชคอย่าเผลอนะครับผมติดตามเขาไว้นะครับ แล้วท่านก็สิโชคดีนะครับผม ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่อง หวยลาวพัฒนาวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่24นะครับผม เดี๋ยวผมก็บอกไปแล้วครับวันศุกร์ที่24เนี่ยให้9ให้1ให้4นะครับ แต่ว่าเที่ยวที่แล้วนี่ ให้เลขวิ่งเนี่ย มันเข่า2ตัวนะครับผม มันที่เข่า3เข่า1นะครับทั้ง2ตัวเลยครับผม แต่ว่ามันก็จับคู่กันบ่เข่าแต่ว่ามันเข่ากับตัวอื่นอันนี้ก็เข้าใจตามนี้นะครับ เนี่ย เข่า3เข่า1ครับเข่าทั้ง2ตัวนะครับผม แล้วอีกอย่าง ผมให้9ให้1ให้4มา ท่านก็ไปจับคู่กับอาจารย์คนอื่นก็ได้นะครับจับคู่กันใส่เอาเด้อ ท่านก็สิได้ บ่ได้ซื้อหลายตัว อ่ะ พอหลายใหญ่ห้างซื้อที่นี่ก็ มาดูหวยลาวพัฒนาวันศุกร์ ครับที่24นะครับ หวยลาวพัฒนา วันศุกร์ที่24เรียนให้ทราบมาแล้วครับว่าให้ตัวเด่น9มี1มี4บัดนี้จับคู่ให้นะครับจับคู่ให้ ก็มี19 94 14 24 64นะครับผมนี่จับคู่ให้ แล้วก็ยังมี20 21 36 35 38 27 74 73 26 90 52 15 10อ้าวเห็นบ่ครับติด0มาอีกเด้ ติด1มาอีกอยู่ครับพอเฮาให้9ให้1ให้4ยังติดมาคือเก่าครับเลขตัวนั้นเลขตัว10เพราะมันเลขสำคัญแต่ตัวนี้มันลอยออกดีดี บางครั้งตัวเก่ามันจะออกประมาณ3งวดนะครับ โปรดพิจารณาดู ตามที่ตาสอ ได้คำนวณได้ติดตามมานะครับเด้อให้สังเกตเลขตัวนี้นำ ครับยาสถิมให้ซื้อสุโตนะครับผมสำหรับเลขเบิ้ลนะครับทีนี้ มาดูเลขเบิ้ลนะครับเลขเบิ้ลมันจะมี00 11 44 99บาทนี้นี่คือเลขเบิ้ลนะครับผม ท่านก็เบิ้งเอา ซื้อเอานะครับ อันนี้ผมบอกเป็นไล่โตมาแล้วนะครับไล่จับคู่นะครับผม ครับอันนี้ก็ไปเบิ้งไปพิจารณาเบิ้งเอาแต่วันนี้ท้ายๆผมก็สิท้ายให้เบิ้งแต่ว่าตอนนี้ผมก็บอกไว้ก่อนนะครับ ท้ายรูปลงคลิปให้เบิ้งว่าท่านขยายเบิ้งเอานะครับผม ว่า ให้มันชัดๆสีเอาตัวใด ทีนี้เรามาพูดเรื่องตัววงกลมนะครับตัววงกลมให้มีหาตัวนะครับเด้อให้ตัวเน้น ตัววงกลมก็จะมี24 21 20ครับ ตัววงกลมเลขเบิ้ลก็จะมี0011เห็นปะ เลขวงกลม มันมีหาตัวถ้าท่านไม่ชอบตัวอื่น ชอบแต่ตัววงกลม ก็ซื้อแต่ตัววงกลมก็ได้นะครับ แต่โอกาสมันจะผิดพลาดมันก็มีมันจะไปออกตัวที่เราไม่ได้วงกลมให้ก็มีแต่ เราชอบประมาณนี้เราก็ซื้อได้ครับ จังหวดที่แล้ว วันพุธที่ผ่านมามันก็ออกตัวในวงกลมครับทั้ง2ตัวเลยครับไม่ว่าจะเป็น10ไม่ว่าจะเป็น37มันก็ออกตัวในวงกลมเลยนะครับ มันก็ มีดูอยู่ครับ อันนี้เลขเบิ้ลวงกลมให้2ตัวนะครับ0011อย่าลืมติดตามครับอย่าลืมซื้อนะครับ ก็ เรียนให้ทราบมาหมดแล้วนะครับสำหรับหวยลาวพัฒนาบัดนี้มาเว้าเรื่องพี่น้องที่ถือ มือขึ้นนี่ครับก็ดีใจน้ำนะครับผมดีใจมากๆเลยดีใจสุดๆนะครับสำหรับท่านที่ถูกหวยกับตสนำโชคนะครับ อาจารย์ไล่อาจารย์ก็สิถือคือกันนั่นล่ะที่เพิ่นให้มาแต่ว่าหลายอาจารย์ก็ให้มาก็บ่ถือ ก็เข้าใจอยู่เพิ่นก็ใหญ่ถือก็เพิ่นเนี่ยหามาบ่ถือเข็นไดเนาะ ครับเฮาก็พิจารณาเอาเบิ่งเพิ่นไว้เบิ่งเฮาไว้ เบิ่งตาสอไว้นำครับผม แล้วก็บางทีเพิ่นแม่นเฮาก็จับคู่ด้วยกันครับโชคดีมันก็สิถือหลายท่อนล่ะเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงผมจะได้ถ่าย เป็นคลิป รูปให้นะครับผมให้พ่อแม่พี่น้อง ได้ไปขยายนะครับได้ไปแคปหน้าจอเอาเด้อ ที่นี่ก็ไปเลือกซื้อเอานะครับพรุ่งนี้แหละมันจะออกนะครับ แต่คลิปนี้อาจจะออกช้าหน่อยหนึ่งนะครับผม อาจจะไป ออกค่ำๆนะครับค่ำๆของวันพฤหัสนี่แหละ ก็วันเดียวกันนี่แหละครับ ผมไม่มีเวลาจริงนะครับผมก็อยากบอก เฝ้าบอกอยู่ครับให้พ่อแม่พี่น้องคุณพ่อคุณแม่คุณ ต่างๆนะครับได้พิจารณาไว้ว่า เฝ้าพิจารณาไว้เฝ้าเก่ง เฝ้าหาตัวจับใจให้มันได้ สิได้ซื้อให้มันถูกนะครับผม เอา วันนี้ เรามาดูเลขที่ผมจะถ่ายคลิปให้ดูนะครับเนี่ย ก็อาจจะมุนอุ้ยปุ้ยนิดหน่อยแต่คงจะเข้าใจนะครับวันพุธที่ผ่านมามันออก253710นะเห็นปะ เราให้ตัวเด่นไป3ไป5ไป1มันเข่า3เข่า1ครับหารถไปกระซางมันนะครับ หารถไปกระซางมันแต่มันเข่า2ตัวนะครับผมก็ถือกัน ทั้งบนทั้งล่างครับที่ตาสอบอกให้ ครับสำหรับเพจลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่ครับ เฮกันต้มแล้วล่ะผู้ใดซื้อนะครับผมอย่างไรก็ได้กำไรแน่นอนครับถือทั้งบนทั้งล่าง ทีนี้เรามาดู งวดนี้ครับที่ผมถ่ายให้ดูเห็นไหมเด่น9 1 4นะครับ เนี่ยวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่24ที่จะถึงนี่นะครับเนี่ย เราก็มีประมาณนี้ครับเนี่ย มีเลขที่เราจับคู่ให้มี19 94 14 24 64 20 21 36 35 38มี27 74 73 26 10เนี่ยแกแดมาเลย10ให้ระวังตัวนี้นำเด้อครับเด้อ จะประมาทครับก็จะมี90 52 15นะครับ เลขเบิ้ลก็จะมี00 11 44 99อันนี้คือเลขเบิ้ลครับผม เลขเบิ้ลที่นี้ดูที่เราวงกลมให้นะครับนั่นเป็นตัวเน้นบางสีซะเป็นตัวเน้นเป็นตัวเด่นคือกันคือ มี5ตัวนะครับจะมี20 21 24มีเลขเบิ้ลด้วย2ตัวมี00 11นะครับผมนี่แหละคือครับ คือเลขของวงกลมให้ งวดที่แรกมันออกวงกลมนี่แหละครับถึง2เลย บ่ว่าจะเป็น37นะครับบ่ว่าจะเป็น10งวดที่แรกตรงๆเราเข้าวงกลมให้ มันก็ออกตัววงกลมครับสำหรับผู้ซื้อวงกลมก็คือสิถือครับ คือสิม่วนกุ๊บหรอครับมื้อนี้ก็คือสิได้ เลี้ยงกันแน่ดอกผู้มักเลี้ยงนะครับ แต่ว่าผมก็ถืออยู่แต่ว่าผมก็บ่ได้เลี้ยงผู้ใดดอกครับบ่มีเวลาเลี้ยงนะครับ ก็ซื้อไปก็เก็บไว้ถ้าซื้อต่อไปนะครับผม มันบ่จำเป็นก็บ่ต้องเลี้ยงก็ได้นะครับเนาะเข้าใจตามนี้ <laughs> เขาบ่ถือเป็นล้านเป็น แสนเป็นล้านเขาก็บ่ต้องเลี้ยงก็ได้หรอกครับซื้อแค่ถือแค่พัน 2,000อาทิตย์หนึ่งได้ 2-3 พันผมว่ามันเป็นเรื่องดีสุดยอดเลยนะครับผม ก็คงประมาณนี้นะครับแค่นี้นะครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผมจากตาส.นำโชค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมคลิปผมก็สิไปขึ้นมันบ่เสียหายอหย่างดอกครับ ซื้อผมเล็กๆน้อยๆไปนะครับเด้อซื้อไว้โลดติดตามไว้ ผมบ่ขอหยังนำจักบาทขอให้พ่อแม่พี่น้องได้ถือโชคดีนะครับผม ขอให้โชคดีนะครับผมจากตา ส.นำโชค พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ขอให้ถูกหวย ลาวพัฒนาในวันศุกร์ครับโชคดีนะครับผมจากตา ส.นำโชค สวัสดีครับ